ກຸ່ມສາຍຈວດ ກາສະບາຍดีท่านผู้ชมทุกคน นี่คือบรรยากาศอยู่ที่บุญบั้งไฟเมืองเฟือง มื้อนี้ม่วนมันแน่นอนสำหรับวิดีโอนี้อุ่นใจจะพาไปเบิ่งการจูดบั้งไฟโดยเฉพาะเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็กำลังกะเกียมบั้งไฟล้านพี่น้อง บั้งนี้ก็ใหญ่พอสมควรมื้อนี้มีฮอตบั้งไฟสิบล้าน ถ้าไปเบิ่งไปลุ้นนำกันว่าจะขึ้นงามส่ำใด จะขึ้นแห้งขึ้นสูงส่ำใดพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน ปาขนาดบังล้านอย่างใหญ่ส่ำนี้แล้วพี่น้อง บังสิบล้านนี้จะใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวอุ่นใจจะพาเบิ่งการจูดบั้งไฟ ให้ได้หลายที่สุดเลยอยู่ในวิดีโอนี้ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน ตอนนี้บรรยากาศกำลังม่วน ว้าวลงไปแล้ว ห้ามกันลงน่องแล้วพี่น้อง <laughs> กำลังคึกคืนตอนนี้บุญบั้งไฟที่เมืองเฟืองปีสองพันยี่สิบห้า ปีนี้เพิ่นจัดใหญ่จัด ใหญ่โตมโหฬารเลย ผู้คนก็มาหลายเลยพี่น้อง เบิ่งแต่บรรยากาศนี่กำลังเอาบั้งไฟล้านจะไปขึ้นห้างจูดแล้วพี่น้องเอ๋ย รอท่าแป๊บหนึ่ง จากหน่อยก็สิได้เห็นบั้งไฟขึ้นเป็นเครือยาวเลย บรรยากาศกำลังคึกคืนคนนี้ก็อัดแน่นไปทุกที่ทุกบอนพี่น้อง ตอนนี้ประชาชนหลายห้อยหลายพันคนก็เริ่มมารอท่าเบิ่งการจูดบั้งไฟแล้วพี่น้อง แน่นแล้วคนแน่นขึ้นละ จากนี้ไปก็จะ จูดเป็นเครือยาวไปเลยบั้งไฟทางหน้าพุ่นพี่น้อง มาแล้วมาแล้วขึ้นไปพี่น้อง กำลัง ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ อันนี้น่าจะเป็นบังแสน บังล้านบ่บังใหญ่สมควรขึ้นไป วาบ ขึ้นบ่ขึ้นบ่ ปาดโถขึ้นแล้วพี่น้องสุดยอดขึ้นอย่างสวยงามเลยปาดโถ บังนี้ขึ้นงามได้ สุดยอด มาอีกบั้งต่อไป กรรมการเริ่มประกาศแล้ว จูดแล้วพี่น้อง จูดแล้ว ขึ้นแล้วบังล้าน อันนี้บังล้าน ขึ้นแท้ๆปาโถ เสียงบักแหงว้าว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 ขึ้นแล้วพี่น้อง อย่างสวยงาม ว้าว เป็นแต่บังใหญ่ๆช่วงนี้ รอท่าไปจนฮอดบังสิบล้านเด้อพี่น้องเด้อบังสิบล้านจะไปอยู่เกือบท้ายคลิปพุ่นแหละ เบิ่งยาวไปเลยพี่น้อง อ่าเด้อเป็นไส้ลงไปพุ่น ไปไกลๆเลยบังนี้ บรรยากาศดีมื้อนี้บ่มีฝนแดดออกมาหน่อยหนึ่งก็บ่ถึงว่าร้อนเกินไป ขึ้นไปเมื่อกี้บังหนึ่งท้ายบ่ทันขึ้นไปอีกแล้วบังน้อยบังธรรมดาเนาะจูดบูชากันขึ้นไป บังไฟแต่ละบังนี่ขึ้นดีดีพี่น้อง อ้าวคือว่าควันตวดตวดอยู่หั่นน่ะ <laughs> บ่ขึ้นบ่บังนั่นน่ะ โอ้ ขึ้นไปบังเดียวเนาะบังนั้นบ่ขึ้นพี่น้อง บังไฟน้อยจูดเพื่อบูชากันบังใหญ่แล้วเพิ่นมีการแข่งขันกัน ขึ้นไปเอกพี่น้องอันนี้ก็บังใหญ่วาบโอ้คดหน่อยหนึ่งแต่ว่าไปงามเลย มาบังต่อไปบัดนี้ขึ้นไปบังใหญ่สมควร วาบบังล้านแหละอันนี้ก็ขึ้นแล้วว้าว ทะลุตาเวนพุ่นละ <laughs> มวนมวนมวนพี่น้อง ไปเรื่อยๆพุ่นเป็นทรายไปพุ่น ลากยาวเลย มาอีกบังหนึ่งขึ้นไปพี่น้องงาบโอ้บังนี้ขึ้น ขึ้นเดบังน้อย ภาพมันจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งแต่เป็นลงทางนั้นก็เลยว่า เห็นแบบ น่าจะบ่ชัดเจนปานใดแต่ก็เห็นดีอยู่ คันถ้าเป็น อีกฟากเนาะแต่เป็นลงอีกฝั่งนี้คักเลยโอ้พี่น้อง จูดขึ้นพร้อมกันไล่บัง จูดอีกแล้วขึ้นไปปาโถ ขึ้นคักเลยพุ่น มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วบังใหญ่บังนี้นะวับ ขึ้นไป ว้าว มาอีกพี่น้องน่าจะขึ้นเต็มเมื่อกี้ทายบ่ทันอ่านี่บังใหญ่บังใหญ่วาบป้าบังนี่ขึ้นโค้งหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> ขึ้นไปถึงพุ่นละโค้งหน่อยหนึ่งขึ้นอีกไปขึ้นไปขึ้นไปอันนี้บังใหญ่พี่น้องควันตวดตวดบังใหญ่ก็จะขึ้นซาได้หน่อยหนึ่งไปแล้วป้าโถโค้งลิ้นลูกโค้งโพนลากยาวโค้งไปพุ่นก็งามไปอีกแบบเมื่อในบังไฟนี่ไล่เลยอ่าเบิ่งจนบอลอนพี่น้องควันกบบ่เนี่ย <laughs> บังแสงตะเวนเลยอ่าคักคักคักมาอีกแล้วขึ้นไปแล้วพี่น้องจูดเลียนกันขึ้นเลยจวดป้าบังนี้ขึ้นงามขึ้นงามขึ้นงามสุดยอดยังบ่หมดง่ายเด้อพี่น้องเบิ่งกันยาวไปจนฮอดบังสิบล้านบังใหญ่สุดในงานนี้มีบังหนึ่งยังบ่หมดง่ายโอ้บังนี้บังใหญ่พี่น้องอยู่ไกลท้ายหน่อยหนึ่งแต่ว่าขึ้นงามงามพุ่นทะลุเมฆไปเถิงพุ่นเขินเอกพี่น้องบังน้อยอันนี้บังบูสาจูดบูสาขึ้นไปเบิ่งดูสิขึ้นตึมบ่บังใหญ่เติบขึ้นไปปาโถนักหัวได้หนึ่งก็เลยว่าโค้งไปโค้งมาเนาะแต่ก็ไปงามพอสมควรพุ่นนะข้ามผูน้อยนั้นไปทางหน้าพุ่นไปเบิ่งว่าขึ้นอีกบ่มีบางจุดขึ้นตึมบ่เพราะว่าบางทีเพิ่นก็อาจจะจูดสองสามบางขึ้นแท้ๆพี่น้องขึ้นเลยว้าบางใหญ่เติบยกโจซาหน่อยนึงแต่ก็ขึ้นไปอย่างสวยงามปาดเถอะมวนมวนมวนเสียไปนำกันพี่น้องไกลจะฮอดบังสิบล้านละบังใหญ่ละเนาะอดรอไปตึมได้หนึ่งขึ้นอีกบ่โอ้ขึ้น <laughs> จุดอ่าบังผุเนาะบังอ่านะไฟน้อยอ่าเถอะพี่น้องแห่งบายแห่งคำมาแห่งจุดไล่ขึ้นเรื่อยๆมื้อนี้น่าจะจำคำหุ่นละบางทรงนี่เอาขึ้นเอกไปปาเถอะซองบังขึ้นพร้อมกันพี่น้องซองบังขึ้นพร้อมกันอย่างอีกบ่น่าจะหมดแล้วรอบนี้ใส่ขึ้นไปเป็นสุดเป็นสุดเพราะว่าเพิ่นขึ้นไปติดตั้งก็ใช้เวลาพอสมควร เอาไปแล้วมุมไกลก็สวยงามคือกัน อ่าบังนี้ขึ้นไปโพน ขึ้นไปแล้ว ไปเรื่อยๆโพน เลียนกันขึ้นมา ซองบังพร้อมกันเลยทายบ่ทันตอนมันขึ้นทำอิฐ <laughs> ลองยับมาอยู่ใกล้เบิ่งพี่น้องว้าวเสียงว้าวขึ้นไปแล้ว มาขึ้นไปอีกเติมพี่น้อง คู่กันขึ้นไป ยังเติมบ่ โอ้ กำลังขึ้นไปติดตั้งเติม มาอยู่มอนี่ก็ได้บรรยากาศเติมแบบหนึ่ง แต่ก็ บ่อยากแนะนำไปอยู่ใกล้ปานใดเนาะ ถ้าเป็นบังใหญ่โอ้ขึ้นไปอีกเติมพี่น้อง ว้าว วับขึ้นไปสองสามบังขึ้นพร้อมกัน ทายบ่ทันตอนขึ้น อ่าโธ่บังน้อยเพิ่นจุดบูชา ขึ้นไปอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้จุดไล่บังขึ้นพร้อมกันเนาะเพราะว่าคันจุดเทอละบังนี่บ่หมดแน่นอนมื้อนี้ โพนเลื่อนกันขึ้นแล้ว <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าบังขึ้น ห้าหกบังพร้อมกันเลย ตอนนี้พี่น้องมาลุ้นกันเพิ่นประกาศสีจูดบังใหญ่สุดแล้วบังสิบล้าน คืออยู่ห่างทางหน้านี่เลย ตอนนี้เพิ่นจูดผุสลอง เพราะว่าตอนนี้บังไฟก็ยังบ่หมดบังไฟน้อยแต่ว่ามันจะค่ำ เพิ่นก็เลยจะจูดบังใหญ่นี่ก่อนพี่น้อง ไปรอลุ้นเลยโพ้นอยู่ทางหน้าพุ่นละ ไปรอเบิ่งนำกันว่าจะขึ้นบ่จะลงบ่ <laughs> บังใหญ่สุดแล้วพี่น้องของ งานบุญ บั้งไฟเมืองเฟืองมื้อนี้ สำหรับปีสองพันยี่สิบห้าถือว่าบังใหญ่สุดแล้วไปรอเบิ่งนำกัน ตอนนี้กำลังจูดอ่า เป็นบังผุขึ้น เตรียมขึ้นบังใหญ่พี่น้อง กำลังรอโอกาส กำลังรอโอกาสได้ทีแล้วก็สิจูดขึ้นแล้วเพราะว่าตะเวนตกดินแล้วตอนนี้ เอาแล้วกรรมการนับแล้วพี่น้องขึ้นแล้วจูดแล้วขึ้นบอขึ้นบอปาดฝั่งเสียง เสียงบางแห่งพี่น้องควันกบขึ้นบอขึ้นบอ อ้าวขึ้นบอเอาขึ้นแล้วพี่น้องว้าวขึ้นยังสวยงามเลย วนพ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 น เสียงบ่ให้ว่าเนาะอันนี้คือบั้งไฟสิบล้านบั้งใหญ่ที่สุดในงาน อ่าบุญบั้งไฟเมืองเฟืองของปีสองพันยี่สิบห้า ป้าพูนพี่น้อง ขึ้นไปแล้วไปเบิ่งว่าสิมีบัง ขึ้นมาตืมบ่ มีบังจุดขึ้นซ้อนขึ้นมาตืมบ่ มีแน่นอนนะกรรมการแจ้งแล้วมีแน่นอนจะเป็นบังไฟล้าน ขึ้นทัดไปเลย ขึ้นบ่ ยังบ่ทันจุด เอาขึ้นแท้ๆมาแล้วพี่น้องอันนี้บังไฟล้าน วาบขึ้นไปโพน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  สวยงามเลยบ้านี่ ว้าว ก็ถือว่าบังใหญ่สุดของงานมื้อนี้ก็จูดขึ้นไปแล้วขึ้นไปอย่างสวยงาม แต่ว่าก็ยังบังไฟเลือไล่พอสมควรอาจจะจูดขึ้น ไปเรื่อยๆจนค่ำพุ่นเบิ่งทรงนี่ สุดยอดพี่น้องบุญบั้งไฟปีนี้ เพราะว่าปีผ่านๆมาอยู่เมืองเฟืองอุ่นใจก็บ่เคยมาโอ้ขึ้นไปอีกแล้วพี่น้อง ตอนขึ้นบ่เห็นควันไล่เนาะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเบิ่งมาลิ้น บุญบั้งไฟเมืองเฟือง สุดยอดเลย หลังจากนี้คนน่าจะแห่กันกลับเพราะว่าหลายคนก็มารอท่าเบิ่ง อ่าบั้งใหญ่สุดนี่แหละมาม่วนมาซื่นแล้วก็ รอท่าเบิ่งจูดบั้งใหญ่สุดแล้วก็ทยอยกันกลับบัดนั้นนะ โพนคนอยู่ถึงพุ่นก็ยังไล่อยู่ เต็มกลางให้ <laughs> ตอนนี้อุ่นใจขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศลงไปทางลม คนก็ยัง ไล่อยู่ คนก็ยังไล่อยู่แต่ว่าอุ่นใจน่าจะ กลับตอนนี้เนาะหลังจากจูดบั้งไฟใหญ่บั้งไฟล้านขึ้นไปแล้ว อ่าสิข้อกลับก่อนพี่น้อง แต่ว่างานบุญนี้ก็จะสืบต่อไปเรื่อยๆจนค่ำพุ่นละ ว้าวยังจูดขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้อุ่นใจก็เริ่มย่างออกจากงานแล้วแต่ว่าบั้งไฟนี่ก็ยังจูดขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นบั้งไฟธรรมดาบั้งไฟน้อย บั้งไฟล้านนี่ก็น่าจะย่างอยู่ โคนอยู่ไกลเบิ่งพี่น้องปาดก็ก็งามเช่นกัน อยู่ไกลเนาะออกมาทางพี่ ปาดโถสุดยอดเลย ถือว่าม่วนๆมื้อนี้นะสุดยอด ออกจากนี้อุ่นใจก็สิย่างกลับแล้วเนาะ เห็นคนก็แห่กัน กลับแล้วพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศ หลังจากจูดบั้งไฟสิบล้านหลังจากจูดบั้งไฟใหญ่สุดอยู่ในงาน ประชาชนก็แห่กันกลับแล้วบัดนี้ ย่างกลับแล้วพี่น้องเพราะว่าหลังจากนี้ไปก็จะเริ่มค่ำมืดเพราะว่าตะเวนตกดินเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะเหลือแต่ผู้คนที่ว่านั่งกินดื่ม แล้วก็จะมีวงดนตรีใหญ่เซฟอยู่หั่น อ่าบางคนเพิ่นก็สามารถปาร์ตี้ไปต่อได้เลย ส่วนคนที่มาเบิ่งมาลิ้นบุญธรรมดานี่ก็เริ่มทยอยกลับบ่แม่นทยอยกลับเอานี่กลับไล่เลยพี่น้องเต็ม โอเคก็สิประมาณนี้สำหรับอ่าบุญบั้งไฟเมืองเฟืองพี่น้องจังได้ก็คือเก่าพี่น้องขอบใจทุกทุกท่านทุกๆ คนที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องอุ่นใจมาโดยตลอด ถ้าหากท่านได้เข้ามาแล้วก็สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ่นใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปต่อไปอุ่นใจจะพาเดินทางไปทางใดก็ไปรอลุ้นนำกันเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้เจอกันคลิปต่อไปสบายดี